อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Wan Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้วันก็จะมาแต่งหน้า อ่ะวันนี้วันจะเรียกโทนนี้ว่าโทนแต่งหน้าตามใจฉันนะคะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีเครื่องสำอางแบบว่า counter brand อะไรมากมายนะคะ ก็จะมีเครื่องสำเครื่องสำอางราคาหลักสิบนะคะ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าหาซื้อได้ตามเซเว่นตามตลาดตาม เอ่อตามช็อปตาไอตามตามแบบ อะไรอะตามซูเปอร์ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลย นะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยววันจะเริ่มทาเป็น cushion ตัวนี้นะคะ อันนี้คือแบบใช้จริงนะคะ คือแบบ เยินมากนะคะ เป็น cushion ของ ของโฮยอนอะไรโฮยอนเขาอ่านว่าโฮยอนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือแบบใช้จริงแล้วก็มันเยินมากนะคะ ทุกคนเห็นไหม คือมันเยินมากนะ คือแบบใช้จริงค่ะ ก็ทาไปเลยค่ะ อันนี้คือวันแบบ ใส่คอนแทคแล้วก็เตรียมเตรียมหน้าไอ้ทาทาแบบพวกบำรุงไว้แล้วนะ โอเคเราก็ทาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใช้มือเลยนะคะ ใครที่แบบมีมีพวกแบบอ่าอะไรอ่ะเขาเรียก เหมือนฟองน้ำเออ พอดีวันอะเพิ่งสั่งของใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูดูกระจกนะคะ วันอะเพิ่งสั่งของออนไลน์มาแล้วก็ทีเนี้ยมันมีแบบ มันมีตัวฟองน้ำด้วย เดี๋ยววันจะมาลองใช้ในคลิปนี้ดูเลยนะ ให้แบบให้ทุกคนได้ดูเลย คือแบบแพ็กเกจมันมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือแบบมันนุ่มมาก มันนุ่มมากนะคะ คือแบบไม่ต้องจุ่มน้ำมันก็นุ่มแล้วนะ คือแบบชอบ คือเห็นแม่ค้ารีวิวแล้วก็เออเดี๋ยวลองสั่งมาดีกว่า แค่ราคาแบบยี่สิบเก้าบาทโอเคนะคะ แล้วก็เราก็เกลี่ยเลยค่ะ นี่นะคะ คือชอบ คือชอบ cushion ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นเนื้อ cushion ประมาณนี้เนาะ ที่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันให้ความผิวแล้วก็ความแบบ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำแบบผิวฉ่ำฉ่ำอยู่นะ แต่ว่ามันมันปกปิดได้แบบได้ดีเลยอะดูสิ นี่ขนาดทาแค่แค่แบบ layer เดียวนะ ยังเนียนกริบขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวดูบนหน้าผากนะ อันนี้คือทาแค่นิดเดียว แค่ layer เดียวนะคะ คือวันคือแบบวันแต่งหน้าไม่ได้มีอะไรเทคนิคอะไรมากเลยนะคะ คือแบบแต่งแต่งไปเดี๋ยวมันก็สวยเองค่ะทุกคน คือแต่งตามใจฉันน่ะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็เออบอกอย่างหนึ่งคือวันนั้นเป็นคนไม่ชอบทาคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าแบบ รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ใช่ไม่ได้มั่นใจนะว่าตัวเองแบบว่าเออหน้าดีคือไม่จำเป็นต้องพึ่งคอนซีลเลอร์ไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่าคือวันรู้สึกว่าเวลาทาอะไรที่มันเยอะๆมันจะทำให้แบบรู้สึกหนักหน้า มันก็เลยแบบเออเลี่ยงเลี่ยง การทาคอนซีลเลอร์ดีกว่า เพราะว่า มันจะทำให้แบบ เวลาเราทาอะไรที่มันหนาๆมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ย เหมือนอะไรอ่ะมันหนักเกินไปอ่ะแล้วมันจะเกิดมันจะทำให้หน้าของเราเกิด เป็นสิวอุดตันได้นะคะทุกคนนี่ดูสิ คือมันฉ่ำมากคือชอบตัวนี้นะคะคือใช้จริงนะคะดูสิคือหมดไปหลายซองมากแล้วขออภัยในความแบบว่ามองกล้องแล้วก็มองจอด้วยนะคะเพราะว่ายังไม่ค่อยชินในการมองเลนส์เลยอะ่ะคือชอบมองหน้าจอมากกว่านะคะ นี่นะคะก็จะได้ผิวประมาณนี้เนาะโห นี่ขนาดแค่ layer เดียวนะทุกคนคือมันกริบมาก อันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแบบว่าลองลองแบบคิดราคาเล่นๆดูนะคะว่าวันนี้เราแต่งหน้าหมดงบไปประมาณกี่บาทนะคะตัวนี้ก็น่าจะประมาณสี่สิบเก้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดที่วันซื้อสี่สิบเก้าบาทนะตัวนี้แล้วก็ฟองน้ำตัวนี้นะคะเห็นแม่ค้าเขาเคลมมาว่ามันมีขายในแบบพวกวัตสันแล้วก็ อีฟ แอนด์ Boy ด้วยนะตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบเก้าบาทที่ซื้อมาจากแม่ค้านะแล้วก็ตัวต่อไปวันจะ ทาเป็นแป้งนะคะเป็นแป้งตลับนะคะเป็นแป้ง บี ซี ซี นะคะ บี ซี ซี Cream นะคะ Cream Powder ตัวนี้มันจะเป็น Two in one นะคะทุกคนมันจะเป็นมันจะมีแบบมันจะมีแบบเนื้อแป้งแบบนี้นะ แล้วก็มันจะมี แล้วก็มันจะมีด้านล่างเป็นเนื้อครีมให้เรามาด้วยอันนี้นะคะอันนี้มันก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะทุกคนแล้วก็จะมีพัฟมาให้เราด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่อะวันจะทาเป็นแป้งอย่างเดียวเพราะว่าแค่แป้งก็เอาเอาอยู่แล้วนะตัวนี้น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทไม่ไม่แน่ใจว่ามีขายในเซเว่นไหมเพราะว่าวันสั่งออนไลน์มานะเห็นแม่ค้าเขาบอกว่าดีวันก็ซื้อมานะคะ ขออนุญาตดูกระจกนะคะทุกคน ตอนนี้วันจะทาแค่แบบใต้ตานะคะ ให้มันดูแบบ matte matte ขึ้นให้มันดูแบบ เนียนขึ้นนะคะใต้ตาเพราะว่าใต้ตาวันอะ วันวันไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบ จะเห็นว่ามันคล้ำหรือว่ายังไงนะแต่ว่าสำหรับวันวันเห็นว่าใต้ตาวันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะวันก็เลยจะเน้นแค่นิดนิดนิดเดียวใต้ตาจะแทบแทบแทบนะคะแล้วก็ตรงแบบ หน้าผากนะคะนิดเดียว เพราะว่าวันแบบเป็นคนชอบแบบ ผิวแบบ glow glow อ่ะ ไม่ใช่ glow แบบหน้ามันนะ glow แบบ glow จริงๆอ่ะ อืม เห็นไหม อืมกริบกริบค่ะ วันนี้เราจะแต่งแบบโทนตามใจฉันเด้อโอเคนะคะ ก็ต้องขออภัยในความแบบ ยุบยิบยุบยิบของวันนะ เพราะว่าวันยังไม่ค่อยถนัด เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามของวันน่าจะเป็น อี พี สามนะคะ โอเคนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการ ทา ทาตานะคะ ทาตา โอเค วันนี้วันจะขอแบบแต่งหน้าโทน โทนแบบชมพูชมพูกะปินะคะ เพราะว่าเราใส่ผ้าคลุมสีกะปิใช่ไหม เราก็ต้องแบบคุมโทนเอาไว้ มันจะได้แบบไปในไปแนวแนวแนวทางเดียวกันนะ <laughs> รอบที่แล้วอ่ะ คือแบบทำล็อกใช่ไหม คือแบบ เฮ้ย มั่นใจขนาดนั้นเลย แบบไปไปหน้าสดอะไปถ่าย vlog หน้าสด ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่ะ ลืมบอกทาตานะคะ วันก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่นะ เป็นของ ตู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 นะคะ ตัวนี้วันได้เอ่อได้มาในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคน เคยไปซื้อในราคาที่มันเกินกว่านี้ไหม แต่ว่าวันได้มาในราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ทาตานะคะ เราก็ ทากับมือเลยค่ะ แปรงมีนะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบใช้แปรง ชอบใช้มือ เป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันแบบ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากมากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ วันนี้เราจะแต่งแบบโทนตามใจฉัน คือมีสีอะไรก็ทาไปเลยค่ะ อืม ทุกคน คือแบบทุกคนอยากจะให้วันทำคลิปแนวไหนแต่งหน้าโทนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ คือบางทีวันก็ไม่รู้ว่าวันจะเริ่มจากอะไรดีนะคะ จะเริ่มแบบแต่งหน้าโทนไหนดีนะ ที่ทุกคนแบบชอบนะคะ เพราะว่า วันก็แบบปกติวันก็ชอบแบบแต่งหน้าโทนส้มแล้วก็โทนนี้แหละ โทนประมาณนี้แหละ แบบแต่งหน้าง่ายๆ ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรมากนะคะ จะแต่งหน้าเฉพาะวันที่แบบมีเทศกาลแล้วก็ วันที่แบบ ไปงานอะไรประมาณนี้ ถ้าอยู่บ้านอ่ะ วันจะไม่ค่อยจะไม่แต่งหน้าเลยนะคะ จะไม่แต่งหน้าเลย นอกจากแบบอาจจะทากันแดดเวลาแบบออกไปเจอแดดหนักๆประมาณนี้ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย อ้าว มีความลืม มีความลืมเช็ดชู่ค่ะทุกคน มีความลืมเช็ดชู่ ไม่เป็นไรเรามีแบบ สำลีเนาะ เดี๋ยวเช็ดกับสำลี แล้วก็สีต่อไปนะคะ วันจะทาเป็นสีแบบออก ออก shimmer shimmer ตัวนี้นะ shimmer เป็นสีชมพู shimmer นะคะ ก็จะทา ตรงกลางตาให้มันดูแบบ เฮ้ย วิ้งวิ้งเมียมีความอะไรอะไรมากขึ้น โอ้โห มีความอะไรอะไรมากขึ้นนะคะทุกคน มีความเหงื่อแตกด้วยทุกคน เพราะว่ามันร้อนมาก ตอนนี้มันร้อนมากนะคะ ตาเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าวันว่างอ่ะ วันจะมาแบบ เอ่อ จะทำคลิปเกี่ยวกับอธิบายประสบการณ์การคลอดนะคะ ว่าตอนคลอดมีความรู้สึกยังไง แล้วก็หลังคลอดมีความรู้สึกยังไง น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ ใช้ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยววันจะมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ เพื่อแบบ เออ เพื่อแบบให้ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังท้อง แล้วก็ไม่มีแบบ ยังยังไม่รู้ว่าจะแพลนตัวเองยังไงนะคะ คือคนท้องอ่ะมันต้องมีแบบ step step มากเลยทุกคน คืออันดับแรกคือต้องฝากครรภ์ต้องเตรียมเงินอะไรหลายๆอย่างจุกจิกมาก บอกเลยนะคะ คือตอนแรกอ่ะวันก็คิดว่าเออคลอดก็คงแบบแค่มีค่าใช้จ่ายไม่มากหรอก แต่เอาเอาจริงๆก็แบบหลายบาทอยู่นะคือเอาจริงๆก็หลายบาทอยู่นะ คือตอนคลอดอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลย คิดอย่างเดียวคือถ้าฉันตาย ฉันขอเห็นหน้าลูกฉันก่อน แค่นั้นจริงๆ ไม่ต้องตกใจในความเสียงร้องของเด็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบเด็กข้างบ้านเขาร้องไห้อยู่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าร้องร้องทำไมนะ อ่าโอเค เราก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> คือแบบเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทา ต่อไปวันจะไฮไลท์ดั้งนะคะทุกคน ไฮไลท์ เออเออเออมีความกล้องจะตกนะ sorry sorry เอียงไหมอ่ะ โอเคนะคะ ต่อไปวันจะทาแบบเขาเรียกว่าไฮไลท์ดั้งนะคะ วันชอบใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นของมิสทีนนะคะ คือใช้จริงใช้แบบจนเยินอะหมดไปสามตลับละ ตลับนี้ แล้วก็ตลับแรกอะมันจะเป็นช่องแบบสีดำตรงนี้ แต่ว่าวันเปลี่ยนนะคะ วันมาใช้เป็นตลับแบบนี้ สีโทนนี้นะ เป็นโทนน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์ดั้งกัน เดี๋ยวขออนุญาตหาแปรงก่อน วันก็จะใช้แปรงตัวนี้ในการแบบไฮไลท์นะคะ แปรงหัวแบบนี้เลยนะคะ ทาไปเลย มันจะออกแบบสีเข้มๆหน่อยนะ สีน้ำตาลแบบเข้มๆ โอ้โห หนักไปละ หนัก หนักไปละ ปัดไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ไม่ต้องตกใจในความแบบสีเข้มนะ โอ้โห หนักไปละ ชัดมากแม่ คือจะชัดขนาดนี้ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแก้ในกะแบบ แทบแทบแทบให้มันอ่อนๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเขียนคิ้ว คือแบบนี่คือแบบนานสุดแล้วนะ กับการแต่งหน้าของวัน ปกติวันจะแต่งหน้าแค่ห้านาทีเท่านั้น คือแบบแต่งแบบเร่งเร่งด่วนเลยนะคะ จะไม่จะไม่นานขนาดนี้นะคะ เขียนคิ้วนะคะ วันก็ใช้เป็นตัวนี้นะ เพิ่งไปสอยมาเลยนะคะ ตัวนี้ ยี่สิบบาทในเซเว่นมีขายนะคะ ตัวนี้ ยี่สิบบาท ลืมบอกราคามิสทีนนะคะ วันซื้อมาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เขียนคิ้วก็ประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ ลองไปบวกเอาว่าวันนี้เราแต่งหน้าหมดไปหมดงบไปกี่บาทนะคะ แกะเลย ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ มันจะมีสองสีนะคะทุกคน มันจะมีแบบโทน โทนออกแบบน้ำตาลดำ แล้วก็น้ำตาลแดงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันจะใช้เป็นแบบน้ำตาลดำนะ เพราะว่าน้ำตาลแดงคงจะไม่รอดกับเรานะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเขียนคิ้วก่อน วาดโครงก่อนนะคะอืม เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็วาดวาดวาด ให้เขียนโครงก่อนนะ แล้วก็ค่อยวาดวาดวาดเอา พอเราพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเรามาเขียนอีกข้างก่อน ก็ค่อยทำทีเดียว แนะนำให้แบบให้แบบดินสอมันมันหัวแหลมแหลมหน่อยนะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการวาดโครง ไม่อย่างนั้นมันจะแบบบุ๊อะ มันจะไม่สวยนะคะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็เอาแปรงของของตลับมิสทีนอะมาเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มันฟุ้งๆ ก็วาดข้างหน้าสักนิดนึง เพราะว่าเวลาไม่วาดอะมันจะดูแบบโลนๆนะคะ ข้างหน้าก็แบบแตะๆกับนิ้วเอา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็แตะๆเอา นี่นะคะ คิ้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เฮ้ย วันนี้เขียนคิ้วสวยว่ะ อือหือ เลิศมาก ต่อไปนะคะ จะเป็นการ เขียนแบบกรอบคิ้วนะคะ จะเป็นการเขียนกรอบคิ้ววันจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมยรินดานะคะ เป็น เป็นที่เขียนคิ้วเจลนะคะ เขาจะให้มากับแปรงนะคะ แปรง แปรงของเขานะคะ ก็เดี๋ยวขอหาแปรงก่อนนะ แปรงของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แปรง แปรงที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยววันจะเขียน ขออนุญาตเขียน กรอบคิ้วก่อน เพื่อให้คิ้วมันแบบชัดมากขึ้นนะคะ โอ้ยมีความแบบติดติด ติดผมมาด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนฝั่งนี้กันนะ เขียนนิดเดียวพอ เขียนแบบกรอบคิ้วให้มันชัดขึ้นนะคะทุกคน โอเค คิ้วของเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ปัดหัวสักนิดนึง แล้วก็เราจะมาปัดคิ้วด้วยมัสคาร่านะคะ โอ้โห มีความแบบเหงื่อแตกค่ะทุกคน คือมันร้อนมากนี่นะคะ พัดลมก็เอาไม่อยู่นะคะ พัดลมก็เอาไม่อยู่เด้อ วันจะใช้เป็น มัสคาร่าปัด มัสคาร่าปัดขนตาของซีวนาตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ แปดสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมาเนาะ ปัดคิ้วเลยค่ะ แบบปัดนิดเดียวพอนะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบก้อนๆแล้วก็เป็นปืน อือหือ คิ้วของเรา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปแบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันยาวเกินอ่ะ เดี๋ยวเครื่องมันแบบเดี๋ยวกล้องมันจะร้อนเอานะคะ ส่วนปัดแก้มนะคะ วันจะใช้เป็น วันจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ เอส สาม เด้อ โอ้โห มีความแกะยากค่ะ มีความแกะยากมาก นี่นะคะ สีแบบจะออกแบบชมพูชมพูนะคะ ใช้ปอมปอมตัวนี้นะคะ ปอมปอมตัวนี้วันซื้อมาในไอตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี่แหละ แล้วก็ปอมปอมตัวนี้วันซื้อมาในราคาแปดสิบเก้าบาท ปอมปอมตัวนี้รู้สึกว่ามันมันใช้ดีมากเลยอะ ปัดเลยนะคะ ตัวนี้มันจะมี shimmer ด้วยนะคะทุกคน สีชมพูแบบ ชมพูหวานมาก คือชอบมาก ขออนุญาตดูกระจกนะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดในการแบบ มองกล้องเลยอะ หวานมากแม่ เราก็จะได้แบบ แก้มประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะ คือไม่รีรอแล้วนะ ต่อไปจะ เขียน เขียนขอบตานะคะ ด้วยอายไลเนอร์ของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้วันซื้อมาตอนเขาลดราคานะคะ ประมาณ สี่สิบเก้า บาท เห็นแม่ค้าเขาบอกว่า มันเป็นของแท้ก็เลยสอยมา ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบลากยาวมากนะ ถ้าอยากได้แบบเบลๆก็แบบ เขียนไม่ต้องลากยาวมาก ถ้าอยากได้แบบเบลๆก็ เขียนให้มันยาวสักนิดก็ได้ แต่วันไม่ช่วยไม่ค่อยชอบ มันชอบเขียนแบบแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะวาดใต้ตาสักนิดนึง เวลาเราปัดขนตามันจะดูแบบตาคมนะคะ อ๋อลืมบอกวันไม่ไม่ชอบแบบวาดแบบ ตาสีดำข้างในอ่ะ คือเขียนอินไลเนอร์ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาตัวเองเขียนอินไลเนอร์มันจะดูแบบหน้าดุมากๆ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะทุกคน ต่อไป เราจะมาปัดไฮไลท์นะคะ ปัดไฮไลท์ด้วย ด้วยด้วยไฮไลท์ตัวนี้เป็นของแบรนด์ซีซ่านะคะ ตัวนี้ชอบมาก ตอนนั้นคือพี่เขาส่งมาให้รีวิว แล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช้ดีมากเลยอะถ้ามันถ้าหมดตลับเนี้ยว่าจะซื้อเองแล้วนะ มันใช้ดี แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ใช้ดีของ Maybelline ดีมากแม่ ก็ปัดตรง โหนกคิ้วนะคะ เพื่อแบบคิ้วมันมีมิติ อือหือ ปังปุริเย่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปต่อไปต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ปัดมัสคาร่าเมื่อกี้ลืมปัดค่ะทุกคนขออภัยขออภัยค่ะ ขออภัยในความลืมเด้อ ปัดปัดข้างล่างก่อน แล้วแต่นะว่าใครมีเทคนิคการแต่งหน้ายังไงแต่ว่าสำหรับวันอะคือวันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลย สำหรับวันนะคะก็ มันมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะอยากจะแต่ง หน้าโทนไหนก็แต่งอยากจะแต่งแบบไหนก็แต่งไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คือ พยายามอย่าแต่งให้คนอื่นเขาอย่าพยายามแต่งให้คนอื่นเขาชอบแต่พยายามแต่งให้ตัวเองรู้สึกชอบนะคะถ้าเหมือนกับว่าเวลาเราแต่งอยากจะให้คนอื่นเขาชอบในแบบที่เขาชอบอะคือวันรู้สึกว่ามันยากนะ ถ้าเราแต่งให้ตัวเองชอบอะคือยังไงยังไงเราก็แบบเออไม่ไม่อาจจะไม่สวยสำหรับคนอื่นแต่ว่ามันคือมันดีสำหรับเราอะ วันคิดอย่างนี้แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะคิดแบบวันหรือเปล่านะคะ เราจะปัดแค่นิดเดียวเพราะว่าวันนี้เราจะแบบซอฟต์ๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วกล้องแบบมันมันมันเริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะวันก็ จะทาลิปนะคะเป็นตัวซีวนาตัวนี้นะคะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคนเบอร์ศูนย์สามนะ เห็นหรือเปล่าโอ้โห กล้องค่ะ โฟกัสหน่อยค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สามนะคะทุกคนเพิ่งไปซื้อมาเหมือนกันราคาหกสิบเก้าบาทอันนี้ไปซื้อ ไปซื้อร้านเครื่องสำอางมานะคะ ลงทุนมากนะคะทุกคนใครที่ดูคลิปวันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยเด้อ ลืมค่ะก่อนก่อนทาแบบทาลิปนะคะวันชอบ วันชอบนะคะอันนี้เทคนิคของวันนะวันชอบเอาแบบ แป้งตลับอะ มาแทบแทบตรงปากก่อน เวลาเราทาแบบลิปมันจะได้ดูแบบสีชัดขึ้นนะ นะคะทุกคน คือป้ายอะมีความแบบเอียง ป้ายนะคะป้ายด้านหลังมีความเอียงแล้วก็มีความหายไปแล้วตัวหนึ่ง เพราะว่ามันร้อนอะเวลาติดสติกเกอร์มันเอาไม่อยู่อะเหมือนแบบห้องมันร้อนเกินอะสังเกตได้จากเหงื่อของวันนะ โอเคค่ะสีลิปนะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นเหมือนสีชมพูนะคะสีชมพูประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาทากันเลย อือหือ อือหือ ทาแบบทาปากต้องใช้สมาธิขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ค่อยชอบปากตัวเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าปากตัวเองมันใหญ่ สีเบลมากแม่ อืม นี่นะคะ หู สีลิปสวยมาก แบบสีแบบโทนแบบ คือแต่งหน้าแบบเหมือนแต่งงานได้เลยอะโทนนี้อะ สามารถแต่งแบบ วันใช้วันเอ่อใช้ลุคในแบบวันแต่งงานแล้วก็ลุคแบบส่งตัวเจ้าสาวนะคะ สามารถใช้แบบ วันรับปริญญาก็ได้นะ โทนนี้สำหรับวันวันว่าก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ต่อไปนะคะ วันจะทาแบบ สีด้านในนะคะ เป็น layer ด้านในนะคะ ด้วยลิปลิปแม่มดตัวนี้นะคะ วันซื้อมาในราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ วันสั่งสั่งจากแม่ค้าออนไลน์มานะ เห็นเห็นเขา เคลมมาว่าแบบใช้ดี คืออีนี่ คือแม่ค้าบอกอะไรคือเชื่อหมดนะ นี่นะคะ แพ็กเกจเขาก็จะเป็นประมาณนี้สวยมาก เดี๋ยวเปิดยังไงอะ มีมีความเปิดไม่เป็น เขาบอกว่าในแท่งเดียวมันจะมีแบบสามสีเลยนะ มันจะมีถึงสามสีเลย เดี๋ยวเราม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 าเทสกัน สีแรกนะคะ เป็นสีนี้ สีออกแบบส้มๆ แล้วก็ อันนี้สีที่สอง อันนี้สีที่สาม เดี๋ยวเราจะมาทาเป็นสีที่สองนะคะ ด้านใน อือหือ สวยมาก อือหือ สวยมาก สีสวยมาก โอ้โห ราคา หกสิบเก้า บาท สวยมากแม่ ค่ะ ลุควันนี้นะคะ ก็แบบ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็สามารถทุกคนสามารถไปแต่งตามได้นะคะ แล้วก็สามารถไป adapt ได้นะคะ ว่าอยากจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องตามก็ได้นะ แต่ว่าวันคือแบบมาแต่งให้ทุกคนดูเผื่อจะเป็นแบบแนวทางแล้วก็เทคนิค สำหรับคนที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ มือใหม่หัดแต่งก็สามารถแต่งลุคนี้ได้นะคะ ก็ ถ้าทุกคนอยากจะให้วันแต่งลุคอะไรลุคแนวไหนสามารถบอกได้เลยนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้วันด้วยนะคะ เห็นใจวันด้วยนะ โอ้โหกว่าจะแต่งเสร็จนะเหงื่อแตกเลยชอบมาก ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ หืม คือได้มากแม่ เดี๋ยวซูมให้ดู ความผิวนะคะ หืม เลิศมาก ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ติดตามวันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามวันด้วยนะคะ วันนี้ก็ ขอ จบ การนำเสนอแล้วกัน <laughs> เหมือนเหมือนทำเหมือนแบบเหมือน present งานแบบส่งอาจารย์เลยอะ ก็วันนี้นะคะวันก็ขอแบบ จบการแต่งหน้าเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ช่องวันด้วยนะคะ ลิปติดฟันเปล่า ลิปสวยมากทุกคน คือทุกคนต้องจัดแล้วนะลิปนี้ก็แบบคือทุกคนต้องมีสวยมากจริงๆคือชอบ อือหือ โอเคนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ดูคลิปวันจนจบนะคะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจให้วันแล้วก็ขอบคุณที่คอย support วันนะคะยังไงก็ฝากช่อง Wan Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ